สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีค่ำคืนวันที่สามนะครับ เดือนสามครับสองห้าหกแปดครับ เวลาประเทศไทยขณะนี้ ยี่สิบนาฬิกาสิบนาทีโดยประมาณครับ วันนี้มาพร้อม topic ที่เรียกว่าในวงการที่ดินของรัฐที่ถูกกล่าวขานที่เร่าร้อน <laughs> ที่เป็นประเด็นเรียกว่า ประเด็นร้อนอยู่ในขณะนี้ก็คือเรื่องของที่ดินคทชครับวันนี้ก็เลยเรียกว่าจับยามสามตา มาพูดมาคุยเรื่องราวของที่ดินคทชกันหน่อยว่า มันมีเหตุผลกลใดครับ สำหรับประเด็นเรื่องการทำผิดระเบียบเนี่ยก็คือยาแรงนะครับต้องบอกก่อนยาแรงยึดคืนสถานเดียวทำผิดกติกา แล้วก็ติดแบ็คลิสต์นะครับก็เดี๋ยวก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาสาระนะครับตรงนั้นนะครับขออนุญาตบอกกล่าวเราแจ้งช่องทางการติดตามครับหลักๆผมมีอยู่สามช่องทางครับช่องทางที่กำลังไลฟ์เนี่ยก็คือเพจหนี้ที่ดินสปก.โคตรอยากมาเล่านะครับตัวนี้เป็นช่องทางเพจนะครับ อีกช่องทางหนึ่งครับช่องทางหลักนะครับก็คือ YouTube ครับปกติจะทำ YouTube เป็นหลักนะครับ พิมพ์คำว่าจานวานะครับ จอจานสระอานอหนูวอแหวน สระอาจานวานะเหมือนจานบินนะแล้วก็ อีกช่องทางหนึ่งที่เสริมเติมแต่งเพิ่มเข้ามาก็คือช่องทาง TikTok นะครับพิมพ์คำว่าจานวาเหมือนกันแต่เป็นจานวาเวอร์ชัน ภาษาอังกฤษครับ J A W J A R นะครับ N W A R R ตัวนั้นจะเป็นจานวา เวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับสวัสดีทุกคนครับที่กำลังเข้ามารับชมรับฟังนะครับ ซุ้มเสียงชัดเจนหรือไม่อย่างไรนะบอกข่าวเราแจ้งกันได้นะครับ ขออนุญาต sound check นิดหนึ่งครับได้ยินเสียงชัดเจนไหมเอ่ยครับ เสียงชัดไหมครับชัดไม่ชัดยังไงบอกบอกกันด้วยนะครับ ท่านที่กำลังเข้ามารับชมรับฟังนะครับ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับก็ไปอ่ะ ทีนี้ก็จะเรียกว่าให้เห็นภาพให้เห็นภาพเล่าเรื่องย้อนอดีตนะครับให้รู้ตัวตนของของที่ดินประเภทนี้กันหน่อยนะครับ จริงๆเนี่ยถามว่าที่ดินคทชเนี่ยเป็นที่ดินที่ ถือกำเนิดเกิดขึ้นมาใหม่ สดๆจริงๆไหมก็ต้องตอบว่า ถ้าโดยชื่อใช่ครับถ้าโดยชื่อคทชเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องใหม่หรือถูกเสกขึ้นมาใหม่นะครับตามบทบัญญัติของกฎหมายแต่ ถ้าเราย้อน ไปย้อนอดีตไปสักนิดเนี่ยเราจะได้เห็นวิวัฒนาการ ของความเป็นที่ดินของรัฐ นะครับ การบริหารจัดการที่ดินของรัฐหรือการแก้ปัญหาที่ดิน ของรัฐเนี่ยมีในหลากหลายรูปแบบครับเราจะเห็นเรื่องอะไรครับสปก.ครับธนารักษ์เรื่องที่ราชพัสดุเรื่องป่าชายเลน นะครับ เรื่องอะไรอีกอะนิคมพวกนี้พวกนี้ล้วนถูกเสกขึ้นมานะครับ ที่ดินพวกที่ผมว่าเนี่ยล้วนถูกเสกขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาบางอย่างของ พี่น้องเราประชาชนของราษฎรในห้วงไทม์ไลน์เวลานั้นๆนะครับ อย่างสปก.ก็ถือกำเนิดเกิดขึ้นจากการเรียกร้องการต่อสู้การเดินขบวนอะไรต่างๆนะครับของเกษตรกร หรือถ้าจะย้อนไทม์ไลน์ของ ที่ดินของรัฐประเภทคทช.เนี่ยนะก็ต้องย้อนกลับไปว่า แต่ก่อนเนี่ยเราจะได้ยินได้ฟังครับเสียงชัดไหมขออนุญาต sound check นะครับชัดไม่ชัดยังไงพิมพ์เข้ามาบอกหน่อยนะครับ ชัดพิมพ์หนึ่งครับไม่ชัดพิมพ์สองครับไม่ต้องพิมพ์ยาวก็ได้ครับหรือใครจะมีประเด็นข้อกฎหมายสอบถามเนี่ยก็พิมพ์กันเข้ามาได้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเสียงชัดไหมครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะย้อนทำลายให้เห็นภาพคม จากอดีตสู่ปัจจุบันคมชัดมากยิ่งขึ้นครับ แต่ก่อนเนี่ยนะครับมันจะมีระเบียบตัวหนึ่งนะเขาจะใช้ชื่อว่า ระเบียบสำนักนายกว่าด้วยเรื่องของโฉนดชุมชน นะครับตัวนั้นก็เป็นการแก้ปัญหาที่ดินของรัฐประเภทหนึ่งเหมือนกันตัวนั้นเป็นโฉนดชุมชนซึ่งหลายคนเนี่ยไปคิดเองเออเองนะครับคิดเข้าข้างตัวเองว่ามันคือโฉนด นะครับมันคือโฉนด แต่จริงๆโฉนดชุมชนไม่ใช่โฉนดครับมันคือหนังสืออนุญาต นะครับ ต่อมาครับอืมนะครับ ต่อมาเนี่ยนะ เดี๋ยวย้อนไปนิดหนึ่งก่อนหน้านี้ในแต่ละหน่วยงานของรัฐเนี่ยที่มีที่ดินที่ดอนในการบริหารจัดการพื้นที่ของตัวเองเนี่ยอย่างของป่าไม้เนี่ย เราก็จะได้ยินได้ฟังคุ้นชินกับคำว่าอะไรครับสทกนะครับสจุดทจุดกนั่นแหละครับ ชื่อย่อนะครับ แต่ชื่อเต็มเนี่ยเขาก็คือตรงตัวครับก็คือสิทธิทำกินสทกใบสทกอะไรเนี่ยนะแต่ก่อนนะในเขตป่าไม้เราจะคุ้นคุ้นชินคุ้น คุ้นเคยกันดีนะฮะทีนี้มาปีสองห้า หกสองครับ รัฐบาลในห้วงสมัยนั้น <laughs> สมัยไหนไปไล่ดูเอาเองละกันครับ นะครับสมัย ระเบียบสำนักนายกว่าด้วยเรื่องของโฉนดชุมชนเนี่ยต้นเหตุพรรคที่ทำเรื่องนี้ก็คือสีฟ้าพรรคการเมืองสีฟ้าซึ่งปัจจุบันก็ยังอยู่นะครับ ต่อมาเนี่ย พรรค เมื่อปีหกสองเนี่ยเป็นพรรคหลายคนว่าพรรคเฉพาะกิจหรือเปล่าแต่ปัจจุบันก็ยังอยู่ครับไม่รู้เฉพาะกิจหรือเปล่านะก็คือ ปีหกสองไปไล่ดูแล้วกันนะว่าว่ารัฐบาลชุดไหนเขาก็มีการออกกฎหมายตัวหนึ่ง นะครับ พรบนะครับคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติครับซึ่งหลักใหญ่ใจความก็คือมาดูแล องคาพยพ เรื่องที่ดินที่ดอนของรัฐทุกประเภทนะ หรือถ้าภาษาของเทคนิคอาชีวะ <laughs> ที่ผมเจอตามกำแพง เจอตามห้องน้ำเนี่ย นะครับก็จะ อุปมาอุปไมยประมาณว่าคทช.คือพ่อทุกสถาบันในวงการที่ดินของรัฐ นั่นแหละครับ มันมีกฎหมายคทช.เมื่อปีหกสองครับพรบคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาตินะมาดูแลเรื่องที่ดินของรัฐทุกประเภท ตัวนี้แหละครับนะครับ หลังจากนั้นเขาก็มีการเอาคนไปฝากที่สำนักนายกโน่นนี่นั่นต่อมา เริ่มมีเรื่องอัตรากำลังนะครับก็คือกำเนิดเกิดขึ้น ก็คือชื่อย่อก็คือสคทช.ชื่อเต็มก็คือ ตัวนี้เริ่มมีอัตรากำลังเริ่มมีบุคลากรนะฮะนะครับ เริ่มมีผู้บริหาร นะครับ ภาพสมัยแต่ก่อนเวลาไปมอบที่ดินคทช.เนี่ยก็คือบิ๊กป้อมนะครับปัจจุบันเนี่ย ก่อนหน้านี้ ภาพที่เห็นก็คือคุณอะไรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมั้งปัจจุบันเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้ ภาพไปมอบต่างๆชื่ออะไรนะ ติดอยู่ปากเนี่ยนะครับคนนั้นแหละนะครับ ภูมิธรรมเออคุณภูมิธรรมเวชยชัยนะครับแต่ภาคหลังๆเนี่ยก็เริ่มเห็นในการประชุมของคณะกรรมการของสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหรือสคทช.เนี่ยก็จะเริ่มเห็นรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงดิจิทัลคุณประเสริฐ จันทรวงทองนะมามานั่งในการประชุมไม่แน่ใจว่าเขา สับเปลี่ยนสับ เปลี่ยนหมุนเวียนเรื่อง คนที่จะมารองนายกที่จะมา กำกับดูแลสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหรือเปล่านะครับก็ ก็ปัจจุบันพักหลังๆก็เริ่มเห็นคุณเนี่ยครับคุณประเสริฐมามานั่งเป็นบอร์ดนะครับ นี่แหละครับ เพื่ออะไรครับคทช.เนี่ยเพื่ออะไรครับเขาตั้งขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาเรื่องที่ดินทำกินแต่เขาอยากให้ว่ามันมี center มันมีศูนย์กลางเขาเลยเนี่ยครับก็คือเป็นหน่วยงานเนี้ยมาดูแลที่ดินของรัฐรวมถึงวันแมปด้วยนะแก้ปัญหาที่ดินของรัฐทุกประเภทอ่ะแนวเขตอ่ะ แผนที่แบบบูรณาการอะไรของเขาอ่ะนะครับซึ่งบางจังหวัดบางกลุ่มซึ่งเป็นกลุ่มจังหวัดบางกลุ่มกลุ่มจังหวัดก็มีปัญหาบางกลุ่มจังหวัดก็อาจจะดำเนินการแล้วแต่ยังไม่สะเด็ดน้ำนะครับ ซึ่งที่ดินที่คทช.นะครับ เขาจะเข้าไปจัดเนี่ยก็คือเป็นที่ดินของรัฐ ทุกประเภทนะครับ เป็นที่ดินของรัฐทุกประเภทครับที่คทช.มีอำนาจเข้าไปจัด ที่ป่าสงวนป่าชายเลนอะไรละ อุทยาน เขตห้ามล่าพันธุ์สัตว์ป่ามีอะไรอีกที่ราชพัสดุที่นิคม ที่สาธารณประโยชน์ที่สปก อะไรอีกที่เป็นที่ดินของรัฐนั่นแหละ นะครับอาจจะไล่มาไม่หมด ที่เหล่านี้ทั้งหมดทั้งมวลครับนะครับคทช.มี มีอำนาจเข้าไปจัดโดยผู้ดำเนินการก็คือสคทช.นะครับ โดยผ่านหน่วยงานระดับจังหวัดนะครับระดับจังหวัดก็จะมีคทช.ระดับจังหวัดนะครับก็น่าจะผ่านผ่านจังหวัดโดยมีผู้ว่าหรือรองนั่งเป็นบอร์ดแล้วก็หน่วยงานเกี่ยวกับที่มีอำนาจหน้าที่เรื่องที่ดินที่ดอนครับเข้ามาบริหาร เป็นองคาพยพในการดำเนินการจัดที่ดินของรัฐตามนโยบายของคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหรือคทช.นั่นแหละครับมีอำนาจเข้าไป เกี่ยวดองหนองยุ่งมีอำนาจเข้าไปจัดคทช.ทุกประเภทอ่ะทีนี้ เมื่อเห็นที่มาที่ไปแล้วเนี่ยถามว่าเมื่อจัดที่ดินคทช.แล้วเนี่ย นะครับ มันคืออะไรที่ดินคทช.เนี่ย ไม่ว่าสทก.ไม่ว่าสปก.ไม่ว่าอะไรอะไรอะ โฉนดชุมชน อะไรอะโฉนดเพื่อการเกษตรพวกเนี้ยเหล่านี้ทั้งหมดทั้งมวลมันคือหนังสืออนุญาตที่รัฐรับรองสิทธิ์ เป็นหลักประกันหรือมาตรฐานขั้นต่ำว่ารัฐอนุญาตให้ชาวบ้านชาวช่องเราเข้าไปครอบครองทำประโยชน์อยู่อาศัยในพื้นที่นั้นๆนะครับ โดย ไม่ถูกดำเนินการ ใดๆตามกฎหมายของบ้านของเมืองไม่ผิดกฎหมายของบ้านของเมืองอ่ะใช้คำนี้ดีกว่าเพื่อให้มันง่ายขึ้น อ่าเป็นเรียกว่าเป็นที่ดินประเภทที่รัฐให้การรับรองสิทธิ์เป็นหนังสืออนุญาตครับหัวมันก็จะบอกอย่างสปกเนี่ยก็จะเห็นชัดนะฮะในหัวมันก็จะบอกว่าหนังสืออนุญาตนะครับ คทช.ก็เป็นหนังสืออนุญาตแต่มันมีบางประเภทที่ไปตั้งชื่อให้ชาวบ้านชาวช่องเราสับสนนะอย่างเช่นโฉนดเพื่อการเกษตรอย่างเงี้ย หรือโฉนดชุมชนอย่างเงี้ยจริงๆพวกเนี้ย ประมาณว่าอาจจะเป็นเป็นแท็กติก <laughs> เป็นกลยุทธ์ ของคนที่ตั้งขึ้นมาเพื่อให้ชาวบ้านเขาเข้าเข้า เข้าร่วม เข้าทำมากยิ่งขึ้น ยุคแรกๆยุคแต่ก่อนสปกเหมือนกันครับสมัยก่อนเนี่ยสปกเนี่ยคนไม่อยากทำนะครับมันก็จึงเกิดอุบายตัวเนี้ย ผมไม่ยืนยันนะครับผมได้ยินคนเฒ่าคนแก่หรือคนบาง พื้นที่เขาเล่าต่อกันมาและในหลายๆพื้นที่เล่าตรงกันนะว่า ส่วนใหญ่แต่ก่อนนะชาวบ้านชาวช่องเราเนี่ย ค่อนข้างยี้สปกครับเวลาเจ้าหน้าที่เข้าไปทำเนี่ยก็จะไม่ต้องการไม่ต้องการอะไรบางพื้นที่ก็ขับไล่สายส่งเจ้าหน้าที่ก็ต้องมีอุบายในการบอกว่าเออเดี๋ยวทำทำไปก่อนเดี๋ยวไปออกโฉนดที่หลังอะไรอย่างเงี้ย หลายคนก็บอกว่ารัฐหลอกลวงอะไรโน่นนี่นั่นครับ จนมาถึงปัจจุบันนี้หลายคนว่าโฉนดที่ได้มันก็เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรนั่นแหละก็คือหนังสืออนุญาต ให้เขาทำประโยชน์ ในเขตที่ดินของรัฐ ประมาณนั้นครับมันมันยังไม่ พูดง่ายๆมันยังไม่ใช่ศักดิ์และสิทธิ์ความเป็นกรรมสิทธิ์เหมือนอะไรฮะเหมือนที่ ชาวบ้านชาวช่องเราใฝ่ฝันต้องการนะก็คือพวกเหมือนโฉนดที่ดินอ่ะไม่ใช่นะครับมันคือหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขต ปฏิรูปที่ดินถ้าเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรและสปกหรือถ้าเป็นสทกหรือเป็นคทช ก็เหมือนกันครับ ที่ดินของรัฐทุกประเภทเนี่ยมันมีรูปแบบการแก้ปัญหาการจัดเนี่ยนะครับแตกต่างกันไปนะครับการจัดแตกต่างกันไปอยู่ ทีนี้เรามาไล่ดูนะครับ อาทิตย์ ประมาณหนึ่งหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย วงการที่ดินของรัฐประเภทที่ดินของรัฐที่ถูกกล่าวขานนะครับก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของสปกใช่ไหม ที่ถูกกล่าวขานมากที่สุดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือเรื่องที่ดินคทชครับเนื่องจากมีคนได้รับสิทธิ์ได้รับหนังสืออนุญาตเนี่ย นำไป ขายต่อนะครับขายต่อให้ ต่างชาติเข้ามายึดถือครอบครองทำประโยชน์โดยโดยผ่านคนไทยเนี่ยแหละ มีการซึ่ง หลายๆพื้นที่นะครับก็มีการตรวจสอบกัน เท่าที่ได้ยินได้ฟังมาเนี่ยไม่เฉพาะที่ดินของรัฐที่เป็นประเภทคทชนะครับปรับที่ดินของรัฐประเภทอื่นในหัวเมืองใหญ่ๆหัวเมืองท่องเที่ยวเนี่ย ตอนนี้ก็หลายคนว่า ทุนต่างประเทศเนี่ยมากว้านซื้อกันเยอะแยะมากมายนะครับก็ต้องบอกกันอย่างเงี้ยโดยผ่านนอมินีคนไทยนะครับในหลายพื้นที่ อย่างเขาบอกว่าแถวแถวภาคเหนือหรือแม้กระทั่ง ภาคอะไรนะแถวเขาค้อแถววังน้ำเขียวพวกนี้นะหลายคนเขาชิดมีคนเล่าสู่กันฟังมานะ ให้ข้อมูลเบื้องต้นมาเขาบอกว่าโอ้ทุกวันนี้ที่เป็นของชาวบ้านจริงๆเนี่ยมันมัน น้อยมากนะเขาบอกว่าน้อยมากส่วนใหญ่ก็จะเป็นของนายนายนายทุนอาจจะเป็นนายทุนในไทยหรือนายทุนต่างประเทศนะครับ ซึ่งที่เป็นข่าวเนี่ยนะก็เป็นนายทุนต่างประเทศมากว้านซื้อและทำอะไรปลูกทุลงทุเรียนกันในหลายๆจังหวัดนะทางภาคตะวันออกใช่ไหมครับ อ่า ซึ่ง แน่นอนนะครับทางตัวนี้ทางผู้บริหารในตั้งแต่ระดับรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงนะครับ คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนนะซึ่งดูแลกระทรวงทรัพย์นะซึ่งพื้นที่ที่เกิดเหตุเนี่ยมันเป็นพื้นที่ในเขตป่าสงวนซึ่งแต่ก่อนเป็นสทกนะครับปัจจุบันก็มากลายร่างเป็นคทช ก็บอกว่าหรือแม้แต่รัฐมนตรีเอ้ยหรือปลัดกระทรวงทรัพย์คุณจตุพรบุรุษพัฒน์เนี่ยนะครับก็ แนวทางเดียวกันครับยาแรงครับทำผิดกติกานะครับยึดคืนนะครับนำไปจัดสรรปันส่วนและติด แบล็คลิสต์นะครับคนที่ได้รับอนุญาตแล้วทำผิดกติกาเนี่ยนำไปขายต่อเนี่ยก็ในหลายๆพื้นที่นะครับก็แน่นอนว่าคงจะมีการตรวจสอบ อย่างเข้มข้นโดยเฉพาะที่ดินคทชในเขตป่าสงวนแห่งชาติหรือแม้แต่สทกเองเพราะอะไรครับเพราะรู้สึกว่ากระทรวงทรัพย์ในออกหนังสือเวียนไประดับจังหวัดด้วยนะครับ ทุกจังหวัดให้สำรวจตรวจตรวจตาตรวจสอบการทำผิดระเบียบนี้ ซึ่งแน่นอนนะครับ ที่ดินประเภทนี้มันเป็นหนังสืออนุญาตครับ หนังสืออนุญาตเมื่อรัฐพิจารณา จัดที่ดินทำกินให้กับ ชาวบ้านชาวช่องเราแล้วเนี่ยชาวบ้านชาวช่องเราก็มีหน้าที่ปฏิบัตินะครับโดยหน้าที่ปฏิบัติที่สำคัญก็คือต้องทำประโยชน์ด้วยตัวเองหรือคนในครอบครัวทำประโยชน์แล้วก็ห้ามขยายพื้นที่เพิ่มเติมและหลักการอีกอย่างหนึ่งครับที่ดินของรัฐทุกประเภทจะเขียนกำหนดไว้ครับ ก็คือการห้ามซื้อขายจำหน่ายจ่ายโอนให้เช่าให้ให้ยืมโอนสิทธิการเช่าโอนสิทธิการครอบครองเว้นแต่มีกฎหมายหรือระเบียบให้ทำได้ของหน่วยงานนั้นๆนะในกรณีที่ดินของรัฐประเภทอื่นๆก็หากมีการฝ่าฝืนก็จะมีการยกเลิกการจัดที่ดินยกเลิกสิทธิ์หรือเพิกถอนสิทธิ์ของคนนั้นๆถ้ามีการทำผิดกติกาทำผิดระเบียบตัวนี้ระเบียบเขียนไว้ชัดอยู่แล้ว แล้วก็ฟังลึกเข้าไปอีกเนี่ยเขาบอกว่า ส่วนใหญ่ผู้ได้รับการจัดที่ดินเนี่ย คนในพื้นที่เนี่ยก็มีก็มีบ้างแหละ แต่คนนอกพื้นที่ก็เยอะนะครับ จังหวัดที่เป็นปัญหานะตามหน้าสื่อเนี่ยแถวแถวภาคตะวันออกเนี่ยสองจังหวัดนะนะครับ เขาบอกว่า คนต่างพื้นที่ ก็จัดก็ได้รับการจัดที่ดินเยอะเหมือนกันไม่แพ้คนในพื้นที่ แล้วหลายคนก็จะสงสัยว่าเอ้าคนนอกพื้นที่สามารถ ไปขอสิทธิ์ไปขอรับการจัดที่ดินได้ด้วย หรือเปล่า ก็ต้องถ้าตามหลักการการจัดที่ดินจัดได้ครับขอได้ครับนะครับ ไปขอคนจังหวัดหนึ่งไปขออีกจังหวัดหนึ่งได้หรือพื้นที่อื่นได้ครับที่เราประสงค์จะทำการเกษตรหรือประสงค์จะครอบครองใช้ประโยชน์ในพื้นที่นั้นๆแต่ วิธีการจัดหรืออะไรก็ตามแต่เขาก็จะมีลำดับ แปลงที่ดิน การไปยื่นบัญชีคำร้องคำขอในการขอรับการจัดที่ดินโดยเขาจะพิจารณาจากหมู่บ้าน ตำบลนะครับ อยู่หมู่บ้านนั้นไหมอ่าไม่อยู่ในหมู่บ้านอยู่ตำบลนั้นไหมไม่อยู่ในตำบลอยู่อำเภอนั้นไหมไม่อยู่ในอำเภออยู่จังหวัดนั้นไหมไม่อยู่จังหวัดนั้นอยู่จังหวัดระแวกนั้นไหมเขาก็มีมีมีแนวทางการพิจารณาเป็นตั้งแต่ไล่เรียงตั้งแต่หมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดนอกจังหวัดอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคนนอกจังหวัดก็ไปยื่นขอได้แต่ จะได้รับการจัดที่ดินหรือไม่อีกเรื่องหนึ่งและถ้าเป็นคนนอกได้รับการจัดที่ดินก็ถ้ามันเป็นไปตามระเบียบเป็นไปตามกฎกติกาก็ทำได้เพราะถ้าไม่มีคนถ้าคนในพื้นที่ได้รับการจัดหมดแล้วตามคิวมันเหลือคนนอกพื้นที่เขาก็ได้รับการจัดได้แต่ต้องเป็นไปตามลำดับที่ผมว่ามาก็คือต้องพิจารณาจากหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดนอกจังหวัดนะเนี่ยขั้นตอนมันมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ก็คือ หลักใหญ่ใจความของที่ดินคทชหรือ แต่ก่อนนะถ้าในเขตป่าก็จะเป็นสทกหรือในเขตที่ดินของรัฐอื่นๆทุกวันนี้เนี่ยก็จะใช้คำว่าการจัดที่ดินคทชนะครับซึ่งเมื่อไม่กี่วันเขาก็มีการมอบกันที่แถวลำพูนอะไรภาคเหนือนะครับหลายๆจังหวัดนะครับ โอเคครับตัวนี้ก็เป็นเรื่อง ที่จะมานำมาบอกกล่าวเล่าแจ้งกันในเรื่องของที่ดินคทชแน่นอนว่านอกจากการห้ามซื้อขายต้องทำประโยชน์ด้วยตนเองหรือบุคคลในครอบครัวทำประโยชน์แล้วเนี่ยห้ามขยายพื้นที่เพิ่มนะครับ ตนเองได้รับอนุญาตเนื้อที่ขอบเขตอาณาบริเวณเท่าไหร่ก็ต้องเป็นไปตามนั้นครับ แล้วก็ห้ามละทิ้งไม่ทำประโยชน์หรือไม่อยู่อาศัย ถ้ามีเหตุผลพอจะเป็นต้องแจ้ง ต้องแจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านเพื่อรายงานคทชเป็นพิจารณาลำดับ หลักการนี้ก็คือหลักการคนอยู่กับป่าครับ หลายๆพื้นที่ที่มีปัญหาเรื่องการบุกรุกแผ้วถางอะไรเนี่ยเขาก็มีการนำคนจัดที่ดินตามนโยบายของคณะกรรมการจัดที่ดินแห่งชาติเพื่อแก้หนึ่งแหละเพื่อแก้ปัญหาที่ดินทำกินหรือการอยู่อาศัยของคนในพื้นที่นะครับแล้วก็ ที่ดินคทชเนี่ยนะครับ ตกทอดทางทายาทโดยธรรมถ้าซื้อขายเนี่ยถ้าซื้อขายก็จะ คล้ายๆที่ดินสปกนะมีวัตถุประสงค์ชัดแจ้งต้องห้ามด้วยกฎหมายก็จะตกเป็นโมฆะประมาณนั้นถ้าถ้าเป็นหนังสืออนุญาตออกมาแล้วนะครับแต่ถ้ากระบวนการยังไม่สะเด็ดน้ำหรืออะไรเนี่ยมันก็ยังพอมีสบช่องสบโอกาสที่จะเรียกว่า ออกในนามของผู้ซื้อหรืออะไรถ้าถ้าจะซื้อจริงๆเนี่ยมันต้องเกาะกระบวนการออก ออกหนังสืออนุญาตนะแต่ถ้ากระบวนการออกหนังสืออนุญาตเนี่ยมัน สะเด็ดน้ำไปแล้วเนี่ยตัวเนี้ยก็คือการซื้อขายก็คล้ายๆที่ดินของรัฐทุกประเภทนะครับมีวัตถุประสงค์ต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมายอยู่แล้ว ก็คือต้องห้ามซื้อขายก็ตกเป็นโมฆะไม่มีผลไม่มีผลหรือไม่มีสภาพบังคับตามกฎหมายนั่นแหละครับ โอเคครับหวังว่าสิ่งที่นำมาบอกกับเราแจ้งจะทำให้ทุกท่านเนี่ยเข้าใจภาพเข้าใจตัวตนของความเป็นที่ดินคทชไม่มากก็น้อยนะครับ อ๋อคุณโลด <laughs> คุณโลดทักมาตอนท้ายตอนจะจบรายการบอกว่าขอบคุณภาษานะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังอีกเช่นเดียวกันนะครับนะครับโอเค นะครับเดี๋ยวมีโอกาสครับ ว่างๆก็จะนำมา ประเด็นต่างๆมาไล่เรียงกัน ช่วงนี้ภารกิจค่อนข้างเยอะนะครับก็ ไปหลายจังหวัดเหมือนกันครับบางทีไปงานหลายจังหวัดเนี่ยบางทีก็ไม่มีเวลาหรือบางทีก็ ไม่สะดวกที่จะ ที่จะอัดคลิปอะไรที่เป็นเรื่องการยาวมันยาวหรืออันนี้มากก็ ส่วนใหญ่ที่มาให้เห็นบ่อยก็จะเป็นเป็นคลิปเรียวนั่นแหละครับ อืมตอนนี้มีแผนงานน่าจะไปหลายๆพื้นที่นะครับ แถวแถวภาคภาคเหนือตอนล่างอยู่ <laughs> แต่ยังบอกไม่ได้ว่าจะไปจังหวัดไหน น่าจะประมาณอาทิตย์นี้แหละไปปลายอาทิตย์นี้แหละครับภาคเหนือตอนล่างโอเคนะครับคุณวงเดือนนะครับสวัสดีครับสวัสดีเช่นกันครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับสวัสดีทุกคนครับทั้งที่ชมกำลังไลฟ์แล้วก็ rerun ครับที่จะเป็น rerun เพราะว่าหลังจากไลฟ์เสร็จมันก็จะ rerun เป็นวิดีโอซึ่งผมก็จะนำคลิปนี้ ไลฟ์นี้ไปเผยแพร่ต่อในไม่ว่าช่อง YouTube และ TikTok นะครับสำหรับคืนนี้ ขอให้ทุกท่านหลับฝันดีครับ Have a nice dream ครับหลับฝันดีครับทุกคนสวัสดีครับ